สิ่งเนี้ย คอยช่วยเราเหมือนกันมีหลายคนนะคะที่ขอให้ช่วยนะคะ แล้วก็ขอให้แบบนำทางอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ถ้าอยากรู้นะคะสั้นๆนะเดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟังอย่างละเอียดตอนหลัง สั้นๆเลยคืออย่างเช่นครูก็ลองดูว่าอะถ้าสมมติว่าพลังงานเนี้ยที่คอย support เราเนี่ยมีจริงๆเนี่ยขอให้วันเนี้ยเจออะไรเจออะไรดีอะ คุณลองไปทำเองนะ อย่างครูบอกว่าวันเนี้ยถ้าใช่จริงๆเนี่ยขอให้วันเนี้ยเจอรูปแบบผีเสื้อที่แบบ ไม่ใช่เจอรูปเจออะไรก็ได้ที่มันเป็นผีเสื้อที่เรารู้ได้เลยว่า อันเนี้ยแบบมันไม่ใช่เหตุการณ์ปกติอะคือปกติมันเราจะไม่ค่อยได้เห็นผีเสื้ออะไรเยอะมากมายใช่ปะนะคะ คืออย่างเงี้ยครูก็บอกถ้ามีจริงอะให้ปรากฏตรงนี้ให้เราเห็นหน่อย คือการที่ขอให้จักรวาลส่งสัญญาณมา แล้วเดี๋ยวเราอาจจะสังเกตแล้วเออเพราะว่าก่อนนั้นเนี่ยอาจจะส่งมาแบบสุ่มแล้วเราก็ไม่รู้อะไรเงี้ยว่าแบบจริงไม่จริงครูก็เลยลองแบบสื่อสารดูอะไรเงี้ยก็ส่งมา ก็ปรากฏว่าก็ไปเจอ เนี่ยผ่าน แถวแถวบ้านมันมีเหมือนกับงานเขาจัดงานอะไรไม่รู้แล้วก็จัดผีเสื้อตัวใหญ่เบิ่มเทิมแบบใหญ่โตมากเลยอะไรเงี้ยในวันที่เราถามเขาเสร็จแล้วก็แบบอันเนี้ยมันก็เป็นอันหนึ่งที่เหมือนกับมันไม่ใช่เหตุบังเอิญอะทุกอย่างมันเป็น synchronicity อะมันคือการที่จัดวางจัดเรียงมาแล้วอะไรเงี้ยเขาก็